สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tommy Channel นะครับ วันนี้จะมา activate บัตร TrasferWise นะครับ เมื่อบัตรส่งมาถึงเราแล้วเนี่ย ก็ทำการ activate โดยการเปิดแอปขึ้นมาครับ แล้วก็กดปุ่ม activate ตรงนี้นะครับ ตามด้วยปุ่มข้างล่าง activate สีฟ้าตรงนี้เช่นเดียวกันครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเอารหัส หก หลักที่อยู่ใต้ชื่อของเราบนบัตรมากรอกตรงนี้นะครับ เพื่อ activate code นะครับ และเมื่อ activate เสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ตัว PIN ขึ้นมา ซึ่ง PIN ตัวนี้นะครับ หากเราต้องการเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนได้ที่ เอ ที เอ็ม ทั่วไปได้เลยครับ ซึ่ง PIN ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเดียวกันเวลาเราเสียบบัตรแล้วทางเครื่องสอบถามให้กด PIN จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับในการ activate จากแอปนะครับ เราสามารถเพิ่มบัตรได้เลยถ้าใครยังไม่ได้เพิ่มนะครับ แต่จริงๆก็คือหลังจากเราสมัครเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเพิ่มบัตรใน Apple Pay ได้เลยทันทีนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้เพิ่มก็หลังจาก activate เสร็จแล้วก็เพิ่มได้นะครับ และเมื่อเรา activate ผ่านแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำบัตรจริงของเราเนี่ยนะครับไปซื้อของ หนึ่ง ครั้ง โดยการเสียบบัตรและกดรหัส PIN ที่ทางแอปแจ้งไว้นะครับ เพื่อเป็นการ activate ตัว contactless บนบัตรนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในการ activate ทั้ง สอง อย่างเลยครับ